พี่เลมอนว่าไงคะ พี่ชื่อม่อนค่ะ <coughs> จึ๊บ สวัสดีค่ะพี่เลมอนพี่พิมคงพี่พิมคุงรออยู่แน่ รออะไรกันไม่มีใครรอหรอกพี่ชื่อโอบใช่ปะครับ แล้วแต่จะเรียกค่ะพี่น่ารักสวัสดีค่ะ มอนคุง มอนประยุทธ์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนาคิมสวัสดีค่ะ อุ๊ย ขอบคุณครับ ม่อนคุงม่อนจังสิ ม่อนคุง ไม่พูดเรื่องการเงินอะไรนะคะ น้ำแทงกูนมไม่ได้ทำนะคะนมแท้ น่ารักขอบคุณค่ะ คงจะเป็นอย่างเดียวในร่างกายที่ไม่คิดจะทำ ทำแล้วคิดถึงแย่เลย เนาะ ทำแล้วคง